เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร
เขิน
ทำไมอ่ะ
ปกติไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้แหมแบบว่า
อ๋อ
ครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเราเคยใส่อยู่แต่ว่านานๆทีแหมแต่ว่าวันนี้เขาตั้งใจทำเพื่อทุกคนเลย
เออ
เพราะว่าเราเปิดตะกร้าริก้าครีมวันแรกนะคะ หนูก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำ
อ๋อ แต่สวยใส่แบบนี้สวย
คือบอ <laughs> พี่ๆว่าคือบอหนูตั้งใจใส่ชุดว่ายน้ำเพื่อจะมาโชว์ผิวให้พี่ๆดูเลยว่า
สวย
การที่เราใช้เซ็ตคู่ริก้าตัวนี้ตัวนี้ก่อนนอนตัวนี้ตอนเช้าผสมกันแดดทาก่อนออกแดดอะไรเงี้ยจะทำให้ผิวของเราเป็นแบบนี้นี่ผิวก็คือกระจ่างใสขึ้นผิวสวยผิวเนียนแล้วผิวบ่แห้งความจัดก็คือสามารถที่แบบว่าอีใส่เสื้อผ้าสู่แบบนี้ก็ได้เห็นวันนี้เห็นไหมทุกคน
สวยมากออร่ามาก
นี่ ก็ถ้าใครที่รออยู่นะคะสำหรับคลิปที่แบบว่าทุกคนรอกันไม่ว่าจะทั้งในคลิปในไลฟ์นะ วันนี้หนูเปิดตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มีแค่ 3,000 เซตเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจรีบกดสั่งได้เลยค่ะ ใส่แล้วเขาก็ไปใส่สุดว่ายน้ำผิวสวยๆแบบนี้กันจ้า นี่ดูให้ดูใกล้ๆให้เบิ่งมอๆเห็นไหม ดูเลย ริก้าครีมค่ะจิ้มเลย
สวยมาก